วิสาร เตชะธีราวัฒน์ สส.เพื่อไทย อภิปรายเดือด กรีดแขนประท้วง ประยุทธ์กลางสภา เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม เวลา 17:50 น.เกิดเหตุไม่คาดฝัน ขณะประชุมรัฐสภา หลังจากที่นายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สส.เชียงราย พรรคเพื่อไทย อภิปรายเพื่อเสนอความเห็นต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภา สมัยวิสามัญเพื่ออภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 165 วันที่ 2 โดยเสนอทางออกของการชุมนุมของเยาวชนโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับฟังข้อเสนอของเยาวชน สุดท้ายมีหลายเรื่องที่ผมอยากพูด แต่ผมคิดว่าวันนี้ต้องทำอะไรสักอย่าง ผมเป็นสส.ตั้งแต่ปี 2529 ผมรักสภา มิบังอาจให้สภาเสื่อมเสีย แต่คิดไม่ออก แก้ปัญหาอย่างไร ไม่อยากให้เลือดตกยางออก สิ่งที่เรียกร้องอาจจะผิดข้อบังคับสภา แต่ผมต้องทำ ขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์ เห็นถึงความตั้งใจ 3 แผล เอาไปเลยท่านประยุทธ์ จะเป็นทรราชหรือวีรบุรุษครับ หลังจากนั้น นายวิสารได้นำมีดขนาดเล็กที่พกติดตัวกรีดที่บริเวณแขนข้างซ้ายจำนวน 3 แผล ท่ามกลางความตกใจของทุกคน อย่างไรก็ตาม หลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ซึ่งเป็นหน้าที่ประธานการประชุมในขณะนั้น แจ้งให้หน่วยพยาบาลเข้าไปดูแล และปฐมพยาบาลนายวิสารทันที ก่อนที่จะแจ้งต่อสมาชิกรัฐสภาในเวลาต่อมาว่ามีการนำตัวนายวิสารไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระเรียบร้อยแล้ว